เห็นผมไหมครับ ยาวไหมฮะ ยาวเร็วมากครับ ยาวเร็วมากครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกๆคนอย่างเป็นทางการนะครับอย่างเป็นทางการนะครับซึ่ง ผมต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการเพราะว่าผมไม่เคยที่จะอัดวิดีโอเป็นเรื่องเป็นราวในการแนะนำตัวสำหรับทุกๆคนเลยนะครับที่กำลังดูวิดีโอของผมอยู่นะครับหรือว่าดูช่องของผมอยู่ก็ตามนะครับกับช่อง fanktv นะฮะช่องทีวี นะครับ ผมชื่อแฟรงค์นะครับชื่อจริงชื่อภาวัตจันทชาตินะครับชื่อจริงภาวัตจันทชาตินะฮะหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมก็คงรู้จักผมแล้วนะครับใครที่ ดูใน Facebook ก็รู้จักผมแล้วแต่ว่าใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยนะครับก็ ยังรู้จักเป็นทางการเนาะวันนี้เรามาทำความรู้จักกันทำไมถึงมาแนะนำตัวครับวันนี้ มันมี เรื่องราวดีๆอยากจะมานะครับอยากจะมาอัปเดตกันก็คือผมตั้งโปรเจกต์ของผมนะครับในเรื่องของการ ไว้ผมยาวนะครับแล้วก็อยากจะ challenge สำหรับทุกๆคนที่อยากจะ มาร่วม challenge กันนะครับ ร่วม ให้ผู้ชายทุกคนนะครับที่ตัดผมกันเป็นประจำนะครับลองมาไว้ผมยาวกันดูซิแล้วก็เอาผมของคุณเนี่ยไปใช้ประโยชน์กันบ้างนะครับนะฮะชวนสำหรับผู้ชายทุกคนที่มี status ที่สามารถที่จะ ไว้ผมยาวได้นะครับแล้วก็ ไม่เดือดร้อนใดๆนะครับในเรื่องของอาชีพ ในเรื่องของ status ต่างๆที่คุณสามารถไว้ผมยาวได้ผมอยาก challenge ทุกคนเลยฮะทุกคนที่กำลังฟังอยู่ขณะนี้นะครับให้ร่วมกันไว้ผมยาวกันแล้วก็ ปล่อยผมให้มันยาวๆแล้วก็พอมันยาวได้ปุ๊บแล้วก็ตัดกันครับตัดแล้วก็ไปทำบุญกันครับนะฮะ โปรเจกต์นี้นะครับผมเริ่มต้นด้วยไอเดียมาจาก คนคนหนึ่งนะครับในรายการ Take Me Out เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังมาตามหาคู่นะครับคู่ของเขาแล้วก็ปล่อยผมยาวนะครับ แล้วก็เขาปล่อยผมยาวเพื่อจะไปทำบุญนะครับหาคู่ นะฮะแต่ผมไม่ได้หาคู่นะมันไอเดียมันเป็นสิ่งที่ดีอ่ะผมว่าพอฟังแล้วมันเอ้ยมันดีว่ะนะ มันดีอ่ะแล้วเราเป็นคนที่ผมเป็นคนที่ชอบบอกก่อนผมเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วชอบทำบุญอยู่แล้วก็เลยบอกว่า พอเห็นเขาทำแบบนี้ก็บอกอุ้ยมันอยากไว้ผมยาวอะนะฮะแต่จุดนั้นมันก็ยังไม่ถึงขนาดว่าผมจะมาแบบตั้งใจไว้จริงๆนะครับเพราะว่าด้วย status ต่างๆนะครับ status ต่างๆนะฮะมันก็เลยบอกว่าไม่สามารถที่จะไว้ผมยาวได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีผมสั้นบ้างผมยาวบ้างนะครับ ต่อไปก็ หลังจากนั้นก็ มีแบบเล่น Facebook นะครับโพสต์ทั่วไปแล้วก็อยู่ดีก็ มีวิกอยู่ตัวหนึ่งก็เอาวิกมาโพสต์เล่นๆนะครับว่า เอ๊ะดูซิว่าเราผมยาวเนี่ย เราใส่วิกเนี่ยเพื่อนมันบอกว่าโอ้มันดีนะแต่ว่าเราลองแบบว่า ให้คนอื่นเขาดูกันใน Facebook ดีกว่านะครับโซเชียลดูกันกับว่า ไว้ผมยาวมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เลยลองดูฮะว่าเป็นยังไงสรุป feedback ออกมาดีมากครับมีดีมากฮะมีทั้งคนไทยคนต่างชาติโอ้โหคอมเมนต์กันมาเต็มไปหมดเลยนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับทุกคนด้วยที่คอมเมนต์กันมามีทั้งดีไม่ดีแต่จริงๆ 90% นี่ดีเลยนะครับสนับสนุนแต่ว่าเพื่อนสนิทที่เขาไม่เคยเห็นเนี่ยเขาก็จะแปลกตาไปนิดนึงนะครับก็จะแบบว่าอย่างนี้นิดนึงนะฮะแต่ว่ามีคนแบบกดไลค์ประมาณ 90% 90% เลยฮะขอบคุณนะครับ thank you for everyone for like me นะฮะโอเคนะครับ แล้วก็มันก็เกิดไอเดียขึ้นมาในความคิดเก่าๆนะครับจากนั้น ก็คือแบบว่าเอ๊ะเราอยากไว้ผมยาวเพื่อทำบุญนี่หว่านะทำบุญนี่หว่าลองโพสต์เล่นๆไปดูซิว่า เขาจะมีการตอบรับยังไงบ้างนะครับโพสต์เล่นๆว่า ถ้าคุณแบบว่าดูผมแล้วเนี่ยผมปล่อยผมแล้วเนี่ยบุคลิกผมเปลี่ยนแล้วมันดูดีเนี่ยนะฮะถ้าคุณแบบว่าชื่นชอบกดไลค์ผมประมาณสัก 1,500 เนี่ยผมจะเริ่มต้นไว้ผมตั้งแต่ตอนนี้นะครับไป 1,500 คนนะครับขึ้นไปผมจะเริ่มต้นไว้ผมถ้าคุณ cheer up ผมเนี่ยถ้าคุณส่งกำลังใจให้ผมนะฮะ สรุปว่าผลออกมา 1,500 เป็น 500-600 ฮะ 1,500 เป็น 500-600 ฮะแหม คนเชียร์เยอะจริงๆเลย <laughs> คนเชียร์เยอะจริงๆเลย แต่ไอเดียนั้นมันก็ไม่หยุดครับไอเดียมันก็ไม่หยุดครับมัน ก็ทำให้ผมแบบว่า เอ๊ะ เราก็มาไว้ผมยาวดีกว่ามาลอง ก็ว่ามี feedback ออกมาแบบ อย่างที่บอกว่า 90% เขาบอกว่าโอเคนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วมันด้วยใจเราอยากจะทำบุญด้วยล่ะนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการตัดผมไปนะฮะตัดผมไปเงินก็เสียครับอันนี้ไม่ได้แบบว่าบูลลี่ไม่ได้แบบว่า ไม่สนับสนุน คนไม่ให้ตัดผมนะครับไม่ให้ตัดผมนะครับแต่ว่า เราในความคิดของเราเราอยากทำบุญเนาะนะครับตัดผมไปมันก็ เปล่าประโยชน์อะครับเปล่าประโยชน์เราก็เลยบอกว่า ถ้าเรา ไว้ผมยาว ยาวๆแล้วก็เอาผมเราไปเนี่ยตัดปุ๊บเราไปให้คนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขาไม่มีคนที่เขาแบบว่าอยากจะมีอย่างเงี้ยฮะมันจะเป็นประโยชน์กว่าไหมแล้วก็มันร่างกายมันเอาอะไรไปไม่ได้ฮะมันก็แก่ไปตามวัยตามชราภาพนะครับมันเอาอะไรไปไม่ได้ครับ ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าทุกอย่างของผมบริจาคหมดแล้ว นะฮะก็ผมเนี่ยมันมีประโยชน์ เรายังมีชีวิตอยู่แล้ว status เราพร้อมเนี่ยเราก็เอาไปไว้ผมยาวมันก็มีประโยชน์กว่าใช่ไหมฮะก็มีประโยชน์กว่าก็เลย ตั้งแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ไหนๆก็ตั้งขึ้นมาละ challenge คนอื่นด้วยดีกว่านะฮะ challenge คนอื่นด้วยดีกว่าก็นะฮะก็เลยเกิดวิดีโอนี้ขึ้นมาโอ้โหเล่ายาวฮะหลายๆคนหลับไปแล้ว <laughs> เล่ายาวนะฮะ ก็ฮะวิดีโอนี้ก็อย่างแรกเลยคืออยากจะแนะนำตัวกันก่อนสำหรับคนที่นะครับติดตามผมมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ สำหรับ คนที่เพิ่งดูวิดีโอนะครับ แล้วก็อยากจะเอาวิดีโอนี้ส่งไปให้คนอื่นแล้วก็ challenge นะครับเพื่อนๆที่อยู่ใน status ที่สามารถทำงานที่สามารถที่จะปล่อยผมยาวได้นะครับแล้วอยากจะตั้งใจทำบุญด้วยกันเนี่ยครับก็สามารถส่งวิดีโอนี้ไปได้นะครับผู้ชายก็ไว้ผมยาวได้นะครับเดี๋ยวจะตั้งชื่อของ challenge อันนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผม มีหลากหลายคำศัพท์แต่ว่าไวยากรณ์ผมอาจจะไม่ถูกMen keep longhair men keep longhair for merit ประมาณนี้ฮะ challenge men keep longhair for merit อะไรประมาณนี้ครับหรือว่าผู้ชายก็ไว้ผมยาวได้เพื่อทำบุญอะไรเงี้ยฮะประมาณนี้ครับยังไงก็ใครที่ดูวิดีโอนี้ก็สามารถที่จะ ตั้งไวยากรณ์ให้มันถูกต้องแล้วก็ตั้งเป็นแบบ challenge ที่มันถูกต้องออกไอเดียกันมาได้นะครับเราจะเลือกมา word หนึ่งเพื่อ challenge กันนะครับแล้วก็วิดีโอเนี้ยมันเป็นวิดีโอแบบแรกใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะมีวิดีโอแบบอัปเดตกันตลอดนะครับในส่วนตัวของผมนะของคนอื่นก็สามารถที่จะอัปเดตในส่วนตัวของคุณได้นะครับถ้าจะไว้ผมยาวด้วยกันเพราะมันต้องใช้เวลาความนานครับผมไปถามมาแล้วครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยก็ใช้เวลาเป็นปีเลยเหมือนกันนะครับคือคุณต้องมีความอดทนแหละแล้วก็ดูแลผมของคุณดีๆนะครับแล้วก็ต้องอดทนในเรื่องของคนที่กำลังดูคนที่อยู่รอบตัวคุณนะครับว่าผมยาวมันโทรมมันอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าความลำบากในที่นี้มันมอบความสุขให้กับคนอื่นอันนี้คือผลประโยชน์ที่ผมต้องการเลยล่ะนะฮะอยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญกันครับในเรื่องของผมผมจะบอกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของผมเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ยาวขนาดนี้นะครับเนี่ยฮะ แต่ตอนเนี้ยมันยาวเร็วมากครับพอผมแบบ เริ่มที่จะบอกว่าจริงจังเนี่ยในส่วนผมยาวเนี่ยฮะมันยาวเร็วมากตอนนี้ยาวขนาดนี้ฮะ อันนี้แบบ แป๊บเดียวเองครับแป๊บเดียวเองครับจริงๆไม่ถึงเดือน ยาวขนาดนี้เลยครับ ยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับดูวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ สิ่งที่ผมทำขึ้นที่มีประโยชน์ให้สำหรับทุกๆคน แล้วก็สามารถเอาสิ่งดีๆ มอบให้แก่กันนะครับ โลกมันจะได้น่าอยู่ขึ้นนะครับ ในช่วงของโควิดก็อย่าคิดมากกันนะครับ เพราะว่าคิดมากไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ อย่างผมนี่ก็เปลี่ยนวิถีชีวิตของผมมานะครับ ในรูปแบบที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ อย่างมีความสุขกับปัจจุบัน นะฮะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Challenge นะครับ Long Hair ผมยาวฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับประมาณ 15 วันว่าผมมันจะเปลี่ยนแปลงยังไงกันบ้าง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 ผมยาวผมยาว